วันนี้นะหอบหิ้วเงินมาซื้อสดกับเจ๊เลย
ค่ะ
เก็บมา9 ปี ลูกค้าเก็บเงินมา9 ปี วันนี้ตั้งใจเลยว่าอยากมาออกรถกับร้านเจ๊จอยนะคะ ก็คือว่าดูเจ๊ตลอดเนาะ
ค่ะ รู้เจตลอดทุกวันเลยค่ะ
อ๋อติดตามค่ะ
ติดตามทุกวันค่ะ ชื่อหอมค่ะ
ชื่อน้องหอมแล้วน้องหอมรู้จักร้านเจ๊จอยได้ยังไงเจ้า
รู้จักที่พี่สาวคนที่สองมาเอาอะค่ะ
พี่สาวคนที่สองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ครอบครัวของน้องหอมเนี่ย มาออกรถที่ร้านเจ๊กี่คันแล้วเจ้า
สามกันกันนี้แล้วค่ะ
แล้วเจ๊ถามก่อนว่าทำไมถึงตัดสินใจที่มาออกรถที่ร้านเจ๊จอยคะ
Wow.
อ๋อมันดีอะค่ะ แล้วก็ รถก็ดี แล้วก็เจ๊จอยก็ใจดีมากละค่ะ
วันนี้มาเจอเจ๊ตัวจริงเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
โอ้ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
รถร้านเจ๊เป็นยังไงบ้าง
สวยมากค่ะสวยทุกคันค่ะ
สวยเนาะ สวยทุกคันเลยเนาะถูกใจเนาะ
ค่ะแล้วก็จะถูกใจทุกคันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้านะคะหอบหิ้วเงินมาซื้อสดกับเจ๊เลย
Wow.
เจ๊ถามก่อน
ค่ะ
อันนี้เก็บกี่เดือนคะเนี่ย
เก็บ9 ปีอะค่ะ
เก็บมา9 ปี ลูกค้านะคะ ลูกค้าเก็บเงินนะคะ9 ปีนะคะแล้วตั้งใจเลยใช่ไหม
Wow.
ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าดูเจ๊ตลอดเนาะ
ค่ะ รู้เจตลอดทุกวันเลยค่ะ
อ๋อติดตามค่ะ
ติดตามทุกวันค่ะ
ใช่ใช่ก็ของเจ๊อยู่มามากกว่า15 ปี ลูกค้าเก็บเงินมา9 ปี วันนี้ตั้งใจเลยว่าอยากมาออกรถกับร้านเจ๊จอยนะคะ ติดตามมา และก็มีญาติพี่น้องเนาะก็เลยเพิ่มความมั่นใจไปอีกว่าญาติพี่น้องเอาไปกี่คันแล้วนะ
ค่ะ สองคันค่ะ
เอาไป 2 คัน อันนี้เป็นคันที่3แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วเห็นพี่ชายบอกว่าทราบว่าจะมีอีก2 คันนะคะ
จะมี
จะมีอีก2 คันเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ สุค่ะตีอันมีเป้าหมายเรื่องไม้พอถ้าถึงเรื่องไม้ขอมาออกรถที่เจ๊จ้อยเจ๊จ้อยใจดีมากค่ะ เจ๊จ้อยก็ดูแลดีมากค่ะ เจ๊จ้อยมีสี่สาขาค่ะ สาขาหนึ่งอยู่สันทรายเมโจ้ค่ะ สาขาสองอยู่วัดกุมารค่ะ สาขาสามอยู่หน้าหมู่บ้านขอนเวงค่ะ สาขาสี่อยู่สันป่าตองค่ะ
เจ๊จอยจัดฝันค่ะ
เจ๊จ้อยจัดปันค่ะ